เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายในพื้นที่ที่สี่ตำบลของอำเภอวชิรบารมีในจังหวัดพิจิตรกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนค่ะ ชาวบ้านในอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรเร่งสำรวจและเก็บสิ่งของจากความเสียหายหลังพายุฤดูร้อนพัดถล่มและมีลูกเห็บตกนานเกือบครึ่งชั่วโมงในตำบลบ้านนาตำบลบึงบัวตำบลหนองหลุมและตำบลวังโมกส่งผลทำให้มีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นล้มเป็นจำนวนมากบางส่วนล้มทับเส้นทางเข้าหมู่บ้านหลายเส้นทางและเกิดกระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างภายหลังลมพายุสงบฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายเป็นบางส่วนอาทิฝาบ้านและหลังคาสังกะสีปลิวเปิดในสี่ตำบล สิบสี่ หมู่บ้านรวมหนึ่งร้อยหลังคาเรือนเบื้องต้นชาวบ้านได้เร่งซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของตนเองเป็นการชั่วคราวก่อนขณะที่นายอำเภอวชิรบารมีได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหาย